ผมสวัสดีครับสมาชิกเพื่อนกันหมุนเต็งประจำวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคม สองพันหกสิบแปด ก็ จะเจอกันเช่นเดิมนะครับที่เด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวในนั้นนะครับคนอื่นก็ขอไปสมาชิกด้วยสำหรับเมื่อคืนบอลแดนนะครับเซบีย่าแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสอง พอได้ครับในกลุ่มไลน์สแควร์แอดไลน์มาที่เลททีดีเจ็ดแปดเก้าข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอล มวยเน้นกีฬาอื่นๆในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่ในศึกบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเที่ยงคืนตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมโมนาโกกับตูลูส เจ้าบ้านอันดับที่เจ็ด แปดนัดมีสิบสี่แต้มที่อันดับที่แปด แปดนัดมีสิบสามแต้ม ผลงานเจอกันเกมนัดล่าสุดก็กินกันไม่ลงเจ้าไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูผลงานฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านโมนาโกเสมอกับทีมสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทีมเยือนตูลูสและเอาชนะแมตช์ไปสี่ประตูต่อศูนย์ มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับก็ถือเกมนัดที่เก้าในเกมลีกของทั้งสองทีมสำหรับค่ำคืนนี้เจ้าบ้านอย่างทีมโมนาโกลงสนามลีกไปแปดนัด ชนะสี่เสมอสองแพ้สอง ห้านัดล่าสุดทุกรายการไม่ชนะใครต่อเนื่องติดต่อกันเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนตูลูสบ้างก็ลงสนามลีกไปแปดนัดเช่นกันชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สาม ห้าเกมล่าสุด ชนะสองเสมอหนึ่ง แพ้ไปสองนะครับ เจอกันในรวมมองผลงานย้อนหลังไปนะครับแน่นอนครับค่อนข้างจะสูสีปัดกันแพ้ชนะและก็เสมอราคาไม้ที่ทีมเจ้าบ้านโมนาโกต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับ แน่นอนครับผมนานตามฟอร์มช่วงนี้ถือว่าโมนาโกเป็นช่วงขาลง ยังไม่ชนะใครต่อเนื่องติดต่อกันห้าเกมล่าสุดทุกรายการส่วนตูลูสฟอร์มในลีกถือว่าค่อนข้างดีสามนัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะครับชนะสองเสมอหนึ่ง สองเกมล่าสุดชนะต่อเนื่องด้วยมองว่าบอลคู่นี้ตูลูสดูฟอร์มดีกว่าไม่น่าถึงแพ้เต็มที่ก็เสมอมั่นใจบอลรองครับรองตูลูสในราคาครึ่งลูกผมมองไม่แพ้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยการจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ